ได้นะครับก็ขอฝากแค่นี้ก็ขอบคุณครับ
ครับและนี่ก็วันหนึ่งกับท่านประธานนะครับโครงการกองทุนโคกระบือในชุมชนของเฮานะครับ ก็ เสริมเพิ่นนั่นแหละครับเรื่องโรคเท้าปากเปื่อยเนี่ยนะครับก็เน้นนะครับ
ครับ มื้อนี้ก็วันที่ 6 ธันวาคมครับ 2563
ปศุสัตว์เพิ่นก็เน้นมากนะครับเพราะว่าตำบลอื่นๆหรือว่าภาคอื่นๆนะครับ มันก็มีการล้มตาย
อากาศก็เริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วครับ
นะครับก็ ในตำบลเฮาเพิ่นก็สิมาฉีดหลังหมู่คือท่านประธานละวานะครับ
สมไฟผิงแล้วครับ
ผมสิท่านอยู่กำลังได้หน้าเวิร์นเนี่ย
เพราะว่าบ้านเฮามันก็มีนะครับ เกิดอยู่หน้าที่ของ
เอกสารไหม
ที่บ่เรื่องเนอกที่มันเป็นอยู่ที่เพิ่น
ไปเรื่อยๆกัน
ได้มานะครับ มาตรวจนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอยู่แต่มันก็ดีขึ้นแล้วแหละ ผมออกไปเห็นอยู่นะครับ อันนี้ก็ทั้งปศุสัตว์นะครับทั้ง ประธานโคกระบือเพิ่นก็ได้นำเรียนพี่น้องนะครับ
แม่บัดว่า
ขั้นต่อไปครับท่านอดีตผู้ใหญ่นะครับ
สารวัตรสักเอาไม้ไก่มันบ่ออกมันเมียน
เพิ่นก็สิมีเรื่องนำเรียนครับพ่อแม่พี่น้องนะครับน่าสิเรื่องน้ำนะครับครับเรียนเชิญครับ
ถ้าบ่ทันมันหมดน้ำมันก็สิออกจากไหน
สี่คนนี่ไง
ไอ้ว่าแม่น4คนได้มาตั้ง8คน
ที่
หรือบ่มีดอก
โอ้ยบ่ปากดอกสิไปส่งอยู่ดอกคือให้ผู้ใหญ่เซ็นเอกสารแล้วก็สิฝากไปเอา
ขออนุญาต นำเรียนครับ